It won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine.
โอ้โหอยู่กับพัดนะคะในเกม Barbie เข้าห้องนอนแป๊บ ฉันรู้สึกว่าฉัน Barbie Dream House โอเค อยู่ในเกม Barbie Dream House นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เหมือนจะมีตัวปัญหาอยู่นะคะ โอเคค่ะ โอเค เอาบาไปหายไปไหนอะ อยู่นี่จ้ะ นี่หาไม่เจอ โทษทีโทษทีโทษทีนะ โทษทีนะ นี่เนี่ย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 โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เอาล่ะ ไป ที่การแต่งตัวกันดีกว่า นี่ก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็ คือมันเป็นเกมนะพวกแบบจัดวางแล้วก็แต่งตัวเหมือนเด็กเกมเด็กผู้หญิงอะแต่งตัวทำงาน ทำอาหารอะไรเงี้ย แต่ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ ก็เลยจะเอามารีวิวให้ดูนะ นี่ชุดเสือเลยฉัน <laughs> แต่คือแบบ barbie ประเทศเธอไม่ร้อนเหรอ ประเทศฉันนี่แบบตรงเส้นศูนย์สูตรพอดีเป๊ะๆเลยอะเธอน่าจะร้อนบ้างนะ barbie ใส่ชุดนี้ไม่สวยอะ เนาะ แล้วก็ คือเกมนี้มันมีแต่ขายาวปะสิ คือเธอไม่ร้อนบ้างเหรอ barbie ฉันว่าเธอต้องร้อนตับแตกแน่ๆเลยอะ น่าสงสารจริงๆ เฮ้ยทำยังไงดีนะ อยากให้เขาขาสั้น แต่เราไม่มีขาสั้นให้เขา <laughs> น่าขันซะจริงๆ เอาล่ะ เสียงก็ก็แก๊ก แมวจับหนูหน่อยสิ เอาล่ะ นิกกี้ เป็นไงบ้าง นี่ เข้าลิฟต์ เข้าลิฟต์อยู่นี่ ไม่ต้องมาบอกเลยไอ้กล่องนี่น่ารำคาญมาก นิกกี้ มานี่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 ไปไหนล่ะนี่ มานี่ เข้าลิฟต์ เข้าลิฟต์ เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์เร็ว ติ้ง ถึงชั้นที่คุณต้องการแล้วค่ะ ถึงไวแท้เนาะ เฮ้ย อ่ะมาตรงนี้อ่ะเอาไปไหนแล้วล่ะ <laughs> Barbie อย่าเพิ่งขังตัวเอง นี่มาตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อ่ะอ่านหนังสือต่อไป จับตั้งไม่ได้อ่ะทำไงดีอ่ะ อย่างนี้ดีกว่าเราก็จะไว้ตรงนี้อ่ะเปิดหนังสือ ช่วยโอเค นี่ แบบนี้ โอเค อ่านหนังสือไม่ได้อ่ะ เอ้ยตอนนี้ฉันกำลังนอนอยู่บนฟูกลูกบอล ฉันรู้สึกดีเวอร์ <laughs> เสียงหมอนฉันนั่ง <laughs> เอาล่ะ ว้าว ออก โอเคกลับไปเหมือนเดิมแล้ว เอาละนั่งนะโอเค นิกกี้เธอนั่งเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องนั่งหรอกมั้ง อ่ะ barbie เด็กอ๋อเฮ้ยตายแล้วอะทำอะไรดีอะ ทำเป็นรูปกระต่ายดีกว่า กระต่ายตาแดง แล้วก็นี่สีนี้ แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ โอ้แล้วก็จะมีให้กดสุ่มรางวัลด้วยนะคะว้าวสีกระจกอีกแล้ว เป็นสีทาผนังนะคะ มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วโอเค โอ้มันลบได้ ดีเวอร์ โอเคลบตรงนี้ด้วย เอาล่ะเธอ อย่าเพิ่งอ่ะนี่กินไหมอร่อยใช่ไหมล่ะ โอเค มานี่นั่งสิเธอ ฮ่านั่งแล้วอ่ะกินยำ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 อ่ะกินยำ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 มันก็อร่อยใช้ได้นะเธอเดี๋ยว barbie ต้องเป็นคนเอาไปล้างนะคะ อีกแล้ว ตรงนี้นิกกี้ เธอ ไว้ตรงไหนดีไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะหนังสือไปอ่านนะ มันจะได้รู้สึกดีคน นะ แหมตั้งใจอ่านจริงด้วยแฮะดีจังเลยอะมุมแบบเนี้ยฮะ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  อ่ะ barbie เธอต้องไปล้างจานนะเธอเป็นคนใช้เค เอาล่ะไม่ตรงนี้ตรงนี้ สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ คึบ เครื่องล้างจาน เสร็จแล้วครับเจ้านายครับ นิกกี้ โอ้โห อ้าวมีของรางวัลใหญ่ด้วยแหละ ไอ้ข้างขวานี่คือ VIP เราได้แค่นี้เหรอใจร้ายจังเลย อ่ะปิด นะคะ ปิดเปิด นิกกี้ ได้อีกอย่างเนี่ย ถือว่าได้มาแล้วกันนะ ได้มาก็ดีแล้ว อ่ะอยากแต่งตัวเหรอนิกกี้ อดแต่งตัวแล้วล่ะ เอาล่ะ เฮ้ยเหนื่อยโอ้ยโอ้ยพักมาเหนื่อยเลยไปที่สวนเหรอไม่ จะดูระยะเฉยๆ ดีนิกกี้ล่ะนิกกี้ นิกกี้ นี่ ดีนิกกี้ก็อยู่นี่ไงทำไมไอ้ตรงนี้บั๊กเหรอ เอ๊บั๊กหรือเปล่านะ นิกกี้ได้แล้วสงสัยเมื่อกี้มันจะบั๊กนะคะ อ๋องั้นเหรอเธอใช่ใช่ใช่มันเป็นแบบนั้นแหละ <laughs> วน เออแต่งั้นก็เป็นอย่างนั้นเหรอใช่ใช่ใช่หน้าปากซอยมีวินมาใหม่ด้วยแหละ รู้สึกว่าจะราคาแค่5 บาทเองนะ กับหมู่บ้านน่ะโอ้ยตายแล้ว5 บาทแล้วฉันต้องไปอุดหนุนแล้วแหละนี่ไม่เคยมีตังค์อยู่ด้วยเศรษฐกิจไม่พอเพียงอ่ะ อ้าว ชุดตรงนี้หายไปแล้วอ่ะ ช่างมันค่ะไม่เป็นไร มานี่ ขึ้นลิฟต์ เอ๊ะอ้าว ดันแบบนี้ซะงั้นน่ะ มันจะเป็นวันที่ดีเวอร์จริงๆเลยอ่ะ อ้าวฉันลืมเอา barbie ใส่เข้ามาเหรอเนี่ย อุ้ยรู้สึกเหมือนพี่ตัวเองจังเลยอ่ะ เอาล่ะต้องเรียกสมาชิกครอบครัวฉันแล้วสิเอาไปตรงไหนดี อ่ะเดี๋ยวนี่ห้องเราอยู่นี่ ห้องเราอยู่นี่ เรียกสมาชิกมาแต่งตัวอ่ะนิกกี้ก็ได้ทำให้สมปรารถนากันละกัน มาแล้วค่ะ ว้าวชุดน่าเล่นจังเลยนะคะเนี่ย เอาละค่ะ เราจะมาใส่ชุดอะไรกันดีเอ่ยชุดนี้ no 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 ชุดนี้ no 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 ชุดนี้ no way งั้นชุดนี้ no way yes sir yes sir กางเกงมีแต่กางเกงขาสั้นน่ะ โอ้ขามีแต่ขาสั้นน่ะ โอ้ barbie เธอจะใส่ชุดไหนเหรอ ชุดไหนก็ได้ค่ะ แหมอ่อนนะจริงๆเลยโอ้ชุดนี้สวยจังเลยเอ๊ะ เฮ้ย มันเป็นกางเกงขาสั้นด้วยเธอดูสิ มันเป็นกางเกงซับในเฉยๆแต่เกงขาสั้นยีนเราไม่มี เราก็เลยต้องใช้เป็นกางเกงซับในไปก่อนเพราะว่าเราเนี่ยจะทำเป็นกางเกงขาสั้นโอเคนะถือว่าทุกคนโอเคนะคะโอเคค่ะเลยค่ะขอบคุณค่ะ เห็นนะมันเป็นกางเกงแบบเนี้ยฉันไม่ชอบนะคะ เนี่ยไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ชอบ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  ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอันนี้แหละ กับกางเกงขาสั้นนะ เอาละแล้วก็รองเท้านี้ ฮะฮะคดีนี่นา ฮ่า ฮ่าฮ่า ตืด ตืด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  ตอนนี้เปิดแอร์นะคะก็เลยอาจจะมีเสียงกุกกักนิดนึง โอเค เอาละค่ะก็มาเลยนะคะนิกกี้ขอบใจฉันเหรอฉันไม่แคร์หรอกนะ ฮูเร่ รู้สึกว่ามันจะเป็นของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ฉันรู้สึกไม่ปลื้มเลยอ่ะ โอเคโอเคก็ได้ก็ได้อ่ะเรียก barbie มาหน่อย ฮ่าว barbie น่ารักจังเลยอ่ะ นี่ของนี่เราไม่ใช่อยากได้ของขวัญนะ แล้วเธอจะบินรอบตัวฉันทำไมล่ะเนี่ย อ๋อโทษทีเนาะ พอดีมันอบอ้อนไปหน่อยเนาะเสียงเป็นไรอ่ะอ๋อพอดีตะเล็กติดคอนะขออาบน้ำก่อนเนาะ นี่ ให้นิกกี้นะคะ ใส่ ถอดกางเกงออกมาแล้วก็ใส่เสื้อให้เขา แล้วก็ไม่ต้องใส่กางเกงค่ะใส่แค่รองเท้าให้เขาก็เรียบร้อยแล้ว ใส่สิ แค่นี้เขาก็จะได้กางเกงซับในมาเป็นกางเกงขาสั้นเรียบร้อย ฮูเร่ เอาละค่ะกางเกงอ๋อนี่อะไรอ๋อเสื้อนี่โอเคโอเค อู้โอ้โอ้โอ้ ซ้อนไว้ซ้อนไว้โอเคซ้อนไว้ซ้อนไว้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง นี่ไปตรงไหนดี เฮ้ยไปตรงสุดนี่ดีกว่า ฉันจะไปตรงสุดนี่ไปตรงสุดนู่นล่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาละค่ะ ฉันมาแล้วฉันไปเป็นกางเกงมาเธอ งั้นเหรอ แต่กางเกงเธอแปลกๆนะสีเขียวงั้นเหรอ ใช่ละแกดูสิกางเกงฉันเป๊ะเวอร์ขนาดไหน เนี่ย แต่ฉันว่าชุดฉันมันจะเบื่อบลาบลาบลา เอาล่ะทำไมดีนะ จะทำอะไรล่ะก็คลิปนี้มัน